โอเคกลับมากันต่อหลังจาก
มันเอาส่วนไหนมืด ส่วนไหนคำว่ามืดมา แหม
เร็วขึ้น
กลับบ้าน
สวัสดี Enderman
เอาไลท์เกวูมาวางด้วย
Enderman เกิดเต็มเลย โอ้แม่เจ้าหลับด่วน โดนดัก ผมโดนดัก
เย่
เต็มเลย skeleton creeper แม่มด แม่มดอย่าเพิ่งคิดฆ่าตัวตาย ผมกำลังช่วยคุณ เช้าทีนี่แบบ หายไปหมดเลย ยกเว้นตัวที่อยู่ใต้ต้นไม้ สุดท้ายก็ระเบิด ด้วย
ซ่อมด้วย
หิวด้วย กล้วยเหี่ยว โคตรเน่า
ผิดแค่ตนาก็พอ
กินกินเนี่ย
หึ
คือเทศถึงนั้นเลย
Enderman ก็ยังอยู่บินไปบินมา อ้าย เดียวว่าแต่แกอยู่ไหน
อยู่ฟาร์มตัดไม้อยู่มันรกมาก
มันไม่เห็นชื่อ ต้องแบบต้องใกล้มากๆประมาณ5บล็อก
ใช่ใช่มันไม่ค่อยเห็น นี่เสียงสเกลวะ
ก็อยู่ตรงนู้นไง
หาตัวสิ ฮะ ไหนสเกล เสียงมันใกล้หูมากอะ
เดียวมีหินไหม
มี
พอ
เอาเท่าไหร่อะ
2ก้อนก็ทำดาบ
เสียงสเกลอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงแถวๆนั้นนะ เดี๋ยวหาให้
อืม เจอเด็กกระต่าย เสียงมันใกล้มากเลยนะ
ตรงนี้ไม่ใช่ ตกใจละ
เขาว่าอยู่ข้างใต้ ชัดเลยข้างใต้เจอละ
อ๋อใต้ฟาร์มนะนะ
เราอุด อืม เราอุดไอ้นี่น้อยไปไง
หลุดไม่ทั่วใช่ปะ
อุดไว้ทั่ว ถ้าอุดเหลือแบบเหลือเนื้อที่มากกว่าสองบล็อกมันจะ
มันจะเกิดได้
เกิดได้ Block of gold gold block เอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห diamond spawn villager อีกแล้ว
คือบล็อกที่เอามา มันไม่ได้เขียนว่า moment block ใช่ไหมไอ้ diamond อ่ะ
อืมใช่
งั้นเราว่าใช้ไม่ได้
เอาล่ะมันก็
เออแล้วโคอ่ะโคมาเขียน
ทุบออกเยอะ
moment block ป่ะ
โอ้ยตกใจหมดกระต่ายบ้า
โคมาเขียน moment block ป่ะ
ไม่มีเลย
งั้นก็คงใช้ไม่ได้เหมือนกันแต่เอาไปวางไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวเผื่อหา moment block เจอค่อยไปแทน
อืม วางเผื่อๆไว้นั่นแหละเผื่อมันแบบไม่มีแบบคนทำลืมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ map คนทำ
ไหนแกเจอตรงไหน
ตรงนี้ทำละเอียดมากเลยนะแบบนี้
ถอยไป
นี่มีกล่องนี้ธนู
อ๋อนี่โกบ็อกโอเค
ตรงนั้น มันจะมีเขียน moment block ไว้ งั้นที่เหลือเราเก็บ โอ้โหแล้ว ไข่ NPC เก็บเอเวอร์ไปใส่กล่องแล้วก็นี้ธนู ให้ดูแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
The Trading อย่าพึ่งดิยังไม่ทันได้อ่านเลยโอ้โหนี่ก็งกจัง Power 3 เฟรมอ๋อมีเฟรม
นี่อยากได้อะขอ
ของเขาเป็น พันแทนเนี่ย
ขอขอ
Villager have good trade in Weaponry
ขอ ขอนี่
ของ Village แปลว่านี่เป็นหมู่บ้านเก่าของพวกนั้น ของพวกวิลเลจเจอร์
อืม
ข้างล่างก็ลงไปเจอได้ diamond กับ spawn มาไข่
เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคโอเคไม่มีอะไรละ เป็นหมู่บ้านเก่า เห็น diamond ไหม ว่างๆค่อยมาขุดแล้วกันนะ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้สิ
ทำไมอ่ะ
ที่ปล่อยแสงสีเขียวนั่นไง
อ๋อข้างล่างมีอะไรปะ
ก็ไปเอามาละ ก็มี
หมดแล้วใช่ปะสำรวจหมดแล้วแน่
emerald กับไข่นะ
สำรวจหมดแล้วแน่นะ ผมโลภมากอะตอนนี้
emerald เยอะแยะแต่ไม่มี villager สักคน
รู้สึกช่วงนี้โลภมาก
ก็มากลาหาย
ตื่นเต้นยังเลย จะไม่ล่วงนะ
ของก็ไม่ตกอยู่ดี
Yeah
อย่าลืมมาทำ achievement Diamond to you
ทำชุดไดมอนด์ ใช่ไหมที่แบบ โอ้ตรงนี้ไดมอนด์เพียบเลยอ่ะ ขอนะขอ
ตามสบาย นั่งเรียนนานๆแล้วก็ปวดหลังเหมือนกัน
เหล็กด้วยเหล็ก กระต่ายแม่งทำตกใจ
นั่นแหละดูดิก็ตกลงมาเลย กล่องด้านบนมีแอปเปิลทอง
อยากได้จังเลยแอปเปิลทองประชด
น้ำยาพิษยาพิษ poison
เอามาทำ อะไร
night vision 8 นาที strength 8 นาที เอามีแอปเปิลทองที่ใช้ชื่อสีฟ้า2อัน
ขอบคุณครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอ๋อเป็น enchant ที่ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย โอเค ต้องโหลดเยอะ ทำอะไร
Reload เซิร์ฟ อืม
หาทางขึ้นยากเลยสิ
อืม
พอดีเป๊ะเลย
คือไม่สูงสุดยังไง
มี iron sword กล่องตั้งขนาดนี้มีแค่นี้เลยนะ เฮ้ย
ไม่เอาเรา
เดี๋ยว
ฮะ
ตรงลาวาตรงนั้นเหมือนมันมีบ้านอะไรอยู่เลย เห็นปะช่อง
ก็มันเป็นทางเข้าอ่ะไอเฮลอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
โอเคหมดธุระกับที่นี่ละ
หามัน balance หน่อยไหมนะ แหม หมด จะเข้าไปไฟอ่ะ อ๋ออนุญาตกลับไปเอาของกัน ถ้าจะไฟจริงๆก็
ไปเจอเคฟที่โผล่มาตัวแรกเลย น่าจะติดพิษตาย
เขาบอกไม่ใช่ควร ไม่ใช่ที่ที่ควรมา
ก็อยากจะมาไง
ใช่ไหม ไอ้ตรงนั้นน่ะ
แต่เสียงแมงมุมนี่แบบ
หินหมดแล้วนะเดี๋ยวต้องขุดเพิ่ม
เปิดประตูแล้วเทลาวาไปใส่อะไรอย่างงี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาไม้มาเอาไม้มาปะ อ๋อ
นี่ไม้ห้าอัน
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่แกทำปุ่มแล้วนี่ จะถามปุ่มพอดีไง
มันไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวรีบมาสิ
เอ้ย ตัดทางลาก่อนเพื่อน
ก็แค่กระโดดลงไปแล้วก็ไปเกิดอยู่ที่เตียง
ลาก่อนลา ลาก่อน
เมื่อกี้เห็นคนตกนิดๆ
ลูกธนูมีอยู่16อันนี้
รู้สึกมึนหัวกับการเปิดไปมา แบบพร้อมแหลกด้วย เหมือนมันไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่เลย อะไรจะได้วางได้เหรอ
ทำสวยๆจะไฟยังไง
มาเดียเขาเปิดเลย เพราะเขาแหลกมาก และน่าจะมีแมงมุมเดินอยู่เต็มเลย
อืม มาเปิด มันชอบอยู่บนเพดาน
อืม มันอาจอยู่บนหลังคาก็ได้ Golden Apple to give you อะไร ก็แค่แอปเปิลทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น หมดแล้วอ่ะ
ไม่เงี้ยเขาวงกต
กดเลย ก็เดินไปทั่วหมดแล้ว
อ๋อเจอละ หนังสือแมวอ่ะ
ไม่
เอามาก็ได้
แล้วแต่แก
ไว้ในกล่อง เอามาละมาละ
หลง
ติดตั้งปุ่มออกให้หน่อย
หลงเฉยเลย แต่นั่งลง ว่าจะปุ่ม ก็ออกมาคืนสักปุ่มหนึ่ง หายโอ้เดียโดไปซะละช่างเถอะ
เนี่ยชอบทำแบบ วางไม่ได้
ก็มันชิด
เดี๋ยวต้องนั่งรื้อใหม่เนี่ย
ก็วางเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งไง
เปลืองไหมเนี่ย
โอเค